สวัสดีครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี ลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ทุกๆท่าน สำหรับคลิปนี้ ติดตามยอดวิว เจ็ดคลิป ล่าสุด ข้อมูลวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่องราวของลุงพล เพื่อนๆ เอฟ ซี บางท่าน หลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้ สิบเรื่องจริงของลุงพล ครับวันนี้ก็จะมาพูดคุย ให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ได้ติดตามลุงพล ก็ค่อนข้างนานแสนนานนะครับ เกือบจะครบปีแล้ว สิบเรื่องจริงที่บางท่านยังไม่รู้นะครับ หนึ่ง จากชาวบ้านธรรมดากลายเป็นเซเลบ จากสื่อที่ได้ทำให้ลุงพลกลายเป็นดาราดัง ซึ่งแน่นอนครับก็มีทั้งฝ่ายที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย ต่างออกมาแสดงเหตุผลกันอย่างกว้างขวาง ในประเด็นนี้ เรื่องที่สอง สมัยยังหนุ่ม ความหล่อระดับดารา กระแสความดังของลุงพลครับ ทำให้มีการย้อนขุดภาพอดีตของลุงพลในวัยหนุ่ม ไปเปรียบเทียบกับดารา อย่าง สงกรานต์เตชะณรงค์ ซึ่งก็ถือว่าหน้าตาคล้ายกันเลยทีเดียวนะครับ สาม บ้านกกอกเดอะซีรีส์จากการที่อุ๊บวิริยะ นักปั้นและผู้จัดการ วางโปรเจกต์ ที่จะสร้างภาพยนตร์ แต่ก็ถูกระงับไปก่อน เรื่องที่สี่บ้านกกอกกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว ซึ่งมีเพื่อนๆ เอฟ ซี ถึงกับเหมารถบัสกันมา เพื่อจะมาเยี่ยมลุงพล มาถ่ายรูป เซลฟี่กันที่หน้าบ้านลุงพล ขอถ่ายรูปคู่ขอลายเซ็น เรื่องที่ห้ามีคนสร้างบ้านให้ คนส่งของกินของใช้มาจากต่างประเทศ กระแสของลุงพลไม่ใช่จะดังแค่ในประเทศนะครับ จากแรงสนับสนุนคนที่ติดตามข่าว มีคนสร้างบ้าน ปรับปรุงบ้านให้ สั่งดินและหินบด ไปถมหน้าบ้านให้ เพื่อความสะดวกสำหรับคนที่แวะมาให้กำลังใจลุงพล รวมถึงคนไทยในเกาหลีใต้ ออสเตรเลีย เนเธอร์แลนด์ ส่งเฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ไฟฟ้า จนไม่มีที่วาง หก มีค่ายเพลงทาบทามให้เป็นนักร้อง ด้วยความดังและหน้าตาของลุงพล ก่อนหน้านี้สื่อเคยให้ลุงพลร้องเพลง ปรากฏว่าถูกใจค่ายเพลงแห่งหนึ่ง ถึงกับติดต่อมาหาลุงพลที่บ้าน พร้อมทาบทามลุงให้เป็นนักร้องในสังกัด แต่ป้าแตนบอกว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมที่จะมาทำเรื่องรื่นเริงกันในช่วงนั้น เรื่องที่เจ็ด เพลงของลุงพล แม้ว่าลุงจะปฏิเสธการเป็นนักร้อง แต่ทั้งนี้ค่ายเพลงชื่อดัง ก็ได้แต่งเพลงให้ลุงพลอีกสองเพลง คือเพลงลุงพลลำพันธ์และความจริงคือความจริง เรื่องที่แปด ร้องเพลงเต่างอยคู่จินตราภูลลาภ หลังเวลาผ่านไปเพียงหนึ่งวัน คลิปดังกล่าวมาแรงมาก จนยอดวิวทะลุกว่าสองล้านวิว แถมยังขึ้นอันดับหนึ่ง มาแรงของ YouTube อีกต่างหาก เรื่องที่เก้า สินแสเข่งวิเคราะห์โงเ่เฮงลุงพลจะดังตอนแก่ ด้วยลักษณะของลุงพลว่าหน้าผากสมส่วนดวงชะตาที่มีความมั่นคง คิ้วหนาเข้มมั่นคงในหน้าที่การงาน จมูกเปิดเป็นคนเปิดเผย ถ้าไม่พูดจะอึดอัด ริมฝีปากกระจับปรีมีความมั่นคง ตามีพลัง มีความมั่นใจใบหูใหญ่ เห็นเอ็นขึ้นชัดเป็นคนมีชื่อเสียง รูปหน้าทรงธาตุน้ำสามารถปรับตัวได้กับทุกสถานการณ์ โดยเฉพาะไฝที่แก้มซ้ายมีโชคลาภและจะกลายเป็นคนที่มีชื่อเสียงเมื่อตอนอายุมาก เรื่องที่สิบ ลุงพลให้โชค มีคนถูกลอตเตอรี่กันเยอะแยะเลยนะครับ หลายๆท่าน ซึ่งตอนนั้นก็มีการถูกหวยรางวัลใหญ่ ได้เงินถึง สี่แสน บาท และนำมาแบ่งลุงพล โดยเผยว่าลุงพลนี่ให้โชคงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม เป็นเลขกุญแจรถจักรยานคันใหม่นะครับ ที่มีคนใจดีมอบให้ทำให้ถูกรางวัลที่สอง จึงตั้งใจมาขอบคุณลุงพลที่ให้โชค เพราะตัวเองไม่เคยถูกหวยมาก่อนเลย ครับทั้งสิบเรื่องที่บางท่านไม่รู้ ณ วันนี้เรื่องทั้งหมดล้วนแต่ส่งผลต่อกระแสความนิยมของลุงพล โดยเฉพาะในเรื่องยูทูบเบอร์ ลุงพลป้าแตนได้ทำช่อง YouTube สองช่องด้วยกัน คือช่องลุงพลป้าแตนแฟมิลี่และช่องมนโอมสำหรับคลิปนี้เราไปติดตามชมเจ็ดคลิปล่าสุดว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรบ้าง ติดตามชมพร้อมกันเลยครับ คลิปแรก บทเรียนที่ต้องเรียนรู้ แฮชแท็กมนโอม แฮชแท็กลุงพลป้าแตน ยอดวิว หนึ่งหมื่นสี่ พันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ครั้ง ยอดไลค์ สามพัน ไลค์ คลิปต่อมา เพลงนี้เพราะมาก แฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ ยอดวิว เก้าพันยี่สิบ ครั้ง ยอดไลค์ หนึ่งพันเก้าร้อย ไลค์ คลิปต่อมา นี่แหละเนาะ ก็ว่าบุญเสมอกัน ยอดวิว สองหมื่นแปดพันหกร้อยสี่ ครั้ง ยอดไลค์ หกพันสามร้อย ไลค์ คลิปต่อมา กินเปรี้ยวกินหวาน ยอดวิว หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยหกสิบหก ครั้ง ยอดไลค์ สองพันเก้าร้อย ไลค์ คลิปต่อมา ตรวจเรียบ แฮชแท็กมนโอม แฮชแท็กลุงพลป้าแตน ยอดวิว หกพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ครั้ง ยอดไลค์ หนึ่งพันห้าร้อย ไลค์ คลิปต่อมา เคยมาก่อนนะ แฮชแท็กลุงพลป้าแตน แฮชแท็กมนโอม ยอดวิว ห้าพันเจ็ดร้อยสิบหก ครั้ง ยอดไลค์ หนึ่งพันสี่ร้อย ไลค์ คลิปต่อมา ตื่นเต้น ตื่นเต้น ยอดวิว สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ครั้ง ยอดไลค์ ห้าพัน ไลค์ มาดูสถิติและแดชบอร์ดของ YouTube กันครับ อัปเดตเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด จำนวนผู้ติดตาม ณ เวลานี้ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน คน จำนวนผู้เข้าชมทั้งหมด สามสิบเจ็ดล้านห้าแสนห้าหมื่น ครั้ง จำนวนการดูวิดีโอโดยเฉลี่ย สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย ครั้ง คลิปวิดีโอมีทั้งหมด ห้าร้อยหนึ่ง คลิป การจัดลำดับสมาชิกทั่วโลก ช่องลุงพลป้าแตนแฟมิลี่อยู่ในลำดับที่ แปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง นับได้ว่าช่องลุงพลป้าแตนแฟมิลี่มีความเจริญเติบโตก้าวหน้า ถือว่าเป็นช่องใหญ่ได้เลยทีเดียวนะครับ สำหรับการนำเสนอคลิปโดยป้าแตน ที่ได้นำเรื่องราววิถีชีวิตกิจกรรมต่างๆ ให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ติดตามรับชมกัน หลากหลายเรื่องราว ก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนแต่ละท่าน ความคิดความเห็น ความแตกต่างของแต่ละบุคคล ซึ่งอาจจะไม่เหมือนกัน แต่อย่างไรแล้ว เราก็ควรสนับสนุน คนไทยด้วยกัน ให้มีอาชีพเสริมรายได้ ในเรื่องของการเป็นยูทูบเบอร์ ให้กำลังใจในการรับชมคลิป ติดตามผลงานยูทูบเบอร์ช่องต่างๆ สนับสนุนให้กำลังใจด้วยการชมโฆษณาจนจบ ยูทูบเบอร์ของไทยก็จะมีรายได้ ซึ่งรายได้นี้มาจากประเทศสหรัฐอเมริกา ไม่ใช่เงินของคนไทยเรา ใครไม่มีส่วนได้ส่วนเสีย ก็ไม่ต้องไปเดือดร้อนกับเขานะครับ ช่วยสนับสนุนคนไทยให้มีรายได้ สำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ